อ่านะครับวันนี้เราอยู่นะครับไร่มันสำปะหลังนะครับที่บ้านอ่างศิลานะครับจังหวัดสระแก้วทีมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เตี้ยสวัสดีครับก็มาดูผลงานนะครับมันที่ใช้สาวเกษตรนาโนฉีดไปกี่ครั้งครับ
สวัสดีค่ะ สองครั้งค่ะ
สองครั้งเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูหัวมันกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสุดยอดไหมครับพี่เตี้ย
สุดยอดมาก
<laughs> นะครับผมเองตื่นเต้นมากนะครับวันนี้นะครับเราและทีมงานรายการสาวเกษตรนาโนนะครับลงพื้นที่มานะครับเป็นไงบ้างครับน้องทีม
ก็ประทับใจสุดครับก็คือหายกังวลในเรื่องราวของว่าจะขึ้นใบจะขึ้นต้นหรือเปล่าจะมีหัวหรือเปล่ามันสองเดือนครึ่งก็คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับทุกท่านดูผลงานนะครับ
ครับ ครับฉีดสาวเกษตรสองครั้ง
นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าโอ้โห ปกติมันได้อย่างนี้ไหมครับพี่ถ้าใช้ทั่วไป
อ๋อ ไม่ได้อย่างนี้หรอกจ้ะ
ไม่ไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอน
แบบนี้นะครับทั้งใหญ่ทั้ง
ยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับทุกท่าน
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เนาะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณน้องทีมนะครับขอบคุณพี่เตี้ยมากครับสวัสดี
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูนะครับมันสี่เดือนที่ใช้สาวเกษตรนาโนของเรานะครับอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เป็นผลงานที่ต้องบอกว่า มันจากที่จะตายแล้วนะครับเพิ่งมาเจอนะครับในช่วงสามเดือน จากที่ใช้น้ำหยดนะครับใช้คนตะพายเป้น้ำหยดนะครับมาใช้สาวเกษตรนาโนตัวนี้ นะครับทุกท่านต้องขอบคุณนะครับสาวเกษตรนาโนมากๆนะครับที่มาช่วยเกษตรกรแก้ปัญหาได้อันนี้ผมถ่ายริมทางนะครับก็เป็นผลงานที่ต้องบอกว่าผมเองก็ทึ่งนะครับวันนี้เรามากับรายการสาวเกษตรนาโนนะครับ ก็เห็นแล้วก็ภูมิใจมากถามช่างภาพนิดนึงความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากสุดยอดมากใหญ่มากครับ
ก็ ตื่นเต้นเลย <laughs> ไม่คิดเลยนะ
ใหญ่มากครับ
คือแปลงนี้คืองานแก้นะครับทุกท่าน
ต้องถามว่าหัวพี่กับหัว
นะครับ
หัวหัวพี่กับหัวมันใครใหญ่กว่า
แล้วมันใหญ่มากทุกท่านดูนะครับดูหัวนี้ครับเอามาเทียบกันนี้เนี่ยดูนะครับดูนะครับทุกท่านดูนะครับใครไม่ดูเนี่ยต้องบอกว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนมันที่จะตายแล้วนะครับฉีดไปแล้วมันกลับมาตอนนี้หัวใหญ่กว่าขวดสาวเกษตรมันสี่เดือนนะครับท่านมันสี่เดือนนะครับ